ธรรมยังปิตามาตาคุณังกะโรมะเส
อิมินา สักกาเรนะ
ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดามารดา ผู้ข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ได้ให้กำเนิดลูกเกิดมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากคืนคม ทุกระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยช่วยรักษา คุณพระบิดามารดาของข้าเถิด